สวัสดีครับผมสวัสดี FFC พี่ๆน้องๆที่รักและเคารพทุกๆท่านนะครับ มาพบกับพ่อพราหมณ์สุดยอดวัตถุมงคลแห่งยุคเพื่อการบุญนะครับ ในช่วงแกะกล่องวัตถุมงคลนะครับ ช่วงนี้อาจจะมาทีๆบ่อยๆนิดนึงนะฮะอาจจะมาเป็นรายวันเลยก็เนื่องจากว่าบรรดาพี่ๆน้องๆ FC ทั้งหลายท่านได้ให้มีความศรัทธานะครับต่อ สมเด็จพ่อต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ต่อพระเครื่องนะฮะซึ่งเป็นสุดยอดวัตถุมงคลที่พ่อพราหมณ์ได้นำมานะครับซึ่งเป็นของแท้ 100% นะฮะมาจากวัดต่างๆนะครับที่ดังๆที่เด่นๆที่เด็ดๆที่ เลิศเลิศที่ประเสริฐประเสริฐนะฮะพ่อพราหมณ์จะเสาะแสวงหามานะฮะให้กับ FFC พี่ๆน้องๆได้ มีโอกาสได้เช่าบูชามีโอกาสได้ครอบครองกันนะครับวัตถุมงคลในวันนี้เป็นวัตถุมงคล ที่ FFC ท่านถามหามาแล้วก็ FC ทั้งหลายก็ได้จองมาบูชามาเช่ามานะฮะ ดังนั้นพ่อพราหมณ์ก็เลยจะต้องไปหาเช่าบูชามาตามรุ่นนะฮะที่ FFC ท่านมีความต้องการมีความประสงค์มานะครับรุ่นนี้ เป็นสุดยอดที่สุดของที่สุดอีกรุ่นหนึ่งนะฮะซึ่งเป็นความภาคภูมิใจที่พ่อพราหมณ์จะขอนำเสนอนะครับผม นะรุ่นนี้ กล่องนี้จะมีอะไรมาบ้างนะครับผมนี่ฮะ <laughs> มาแล้วนะฮะ เหรียญ พญาเต่ามังกรเงินล้าน รุ่นเปิดโลกพลิกชีวิตครับ รุ่นที่พ่อพราหมณ์กำลังถืออยู่ในมือนี้เป็นรุ่นเขาเรียกว่ารุ่นพิมพ์ ซุ้มเรือนเศรษฐีใหญ่ฮะ พิมพ์ซุ้มเรือนเศรษฐีใหญ่ซึ่งพิมพ์ซุ้มเรือนเศรษฐีใหญ่ที่พ่อพราหมณ์ได้นำมาวันนี้จะมีอยู่4เนื้อด้วยกันนะครับ เป็นเนื้อ ทองฝาบาทนะฮะ เป็นเนื้อ ทองแดงรมมันปูนะฮะเป็นเนื้อ ทองแดงผิวไฟนะครับแล้วก็เป็นเนื้อ ทองทิพย์นะครับผมจะมีอยู่4เนื้อด้วยกันนะครับ วันนี้ก็เลย มานำมาให้พี่ๆน้องๆ FC ได้ชมกันนะครับผม <laughs> เป็นที่ชื่นตาชื่นใจนะครับเพราะว่า วัตถุมงคลรุ่นนี้เนี่ยเป็นที่ ต้องการและก็เป็นที่เสาะแสวงหาของผู้ที่ มีความศรัทธานะครับในเรื่องของพุทธปาฏิหาริย์ในเรื่องของพุทธบารมีมีความศรัทธาในเรื่องของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ อันหนึ่งก็คือพ่อพราหมณ์ต้องการหาทุนนะฮะไปสมทบทุนปิดทองพระอุโบสถวัดท่าสุง กับครอบครัวช่อง YouTube พ่อพราหมณ์นะครับจะนำไปถวายพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าอาวาสและคณะสงฆ์วัดท่าสุงนะฮะเพื่อตั้งต้นเป็นสมทบทุนเป็นกองบุญตั้งต้นนะฮะในการปิดทองพระอุโบสถวัดท่าสุงนะครับในงานกฐิน 2565 นะครับพ่อพราหมณ์ก็เลยได้ไปเสาะแสวงหาวัตถุมงคลที่ เลอเลิศประเสริฐศรีเด่นดังดีแรงสุดยอดพุทธคุณครอบโลกธาตุ มากๆเนี่ยนำมาให้กับพี่ๆน้องๆ FC ได้เช่าบูชากันนะครับผม ที่พ่อพราหมณ์ถืออยู่ในมือนี้เป็น เหรียญพญาเต่ามังกรเปิดโลกพลิกชีวิต เหรียญพญาเต่ามังกรเงินล้านเปิดโลกพลิกชีวิตนะครับ ของพระเดชพระคุณพระครูด็อกเตอร์พระครูวิราชกาญจนธรรมนะครับเป็นประธานผู้จัดสร้างนะครับ การสร้างในพญาเต่ามังกรเปิดโลกพลิกชีวิตมี2พิมพ์ก็คือพิมพ์สุมเรือนเศรษฐีพิมพ์สุมเรือนเศรษฐีก็เป็นพิมพ์ที่พ่อพราหมณ์กำลังถืออยู่ในมือนี่แหละฮะแกะให้ดูไม่ได้เนื่องจากว่าทางวัดพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านซีลมาอย่างดีครับ ซีลมาอย่างดีเลยนะฮะเห็นไหมฮะ ซีลมาอย่างดีนะครับผม ก็คนที่จะแกะได้ก็คือผู้ที่ครอบครองเท่านั้นนะฮะจำนวนการสร้างก็ไม่มากครับจำนวนการสร้างก็ไม่มากนะฮะเนื้อละไม่กี่พันเหรียญนะฮะเนื้อละประมาณ 3,000 เหรียญบางเนื้อก็100เหรียญบางเนื้อก็10เหรียญก็มีนะฮะ ดังนั้นแต่เนื้อที่ว่าพราหมณ์นำมาให้บูชาเนี่ย จริงๆ ก็ใกล้หมดแล้วครับเหลือไม่กี่องค์ เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นงานเข้ากรรมฐานของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูวิราชดร.กาญจนธรรมที่ท่านเข้ากรรมฐาน วันที่ 29 ถึง 31 เดือนกรกฎาคมปี 2563 นะครับผ่านมาปีเศษๆนะฮะแต่ก็ยังมีพุทธศาสนิกชนและผู้ที่เชื่อในเรื่องของพุทธคุณต่างก็เสาะแสวงหามากเนื่องจากว่า มีความพิเศษมากเป็นกรณีพิเศษอีกครั้งหนึ่งนะฮะในการปลุกเสกวัตถุมงคลของพ่อ ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูวิราชกาญจนธรรมท่านนะครับวัดท่าขนุนนะฮะ กล่าวคือ ใน การเข้ากรรมฐานเนี่ย พ่อหลวงพ่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กพระครูดร.วิราชกาญจนธรรมนี่ท่านได้บอกว่า ตลอดทั้ง3วัน3คืนก็คือวันที่29 30 31เนี่ย มีองค์สมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ผลัดเปลี่ยนเวียนเสด็จกันมา เพื่อที่พุทธาภิเษกให้เนี่ยทั้งหมดเนี่ย28พระองค์ด้วยกัน ใน28พระองค์นั้นมีองค์สมเด็จพระพุทธทีปังกรกับองค์สมเด็จพระพุทธกัสสปนะฮะ ซึ่งเป็นเลิศในด้านมหาลาภมากที่สุด เป็นเลิศในด้านทานบารมีมากที่สุดนะฮะ มาพุทธาภิเษกให้ด้วยตลอดทั้ง3วัน3คืน แล้วก็มีญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายถามว่าหลวงพ่อเจ้าขา พระเครื่องของหลวงพ่อตั้งแต่ที่หลวงพ่อได้สร้างมาเนี่ยมีพระเครื่องรุ่นไหนบ้างที่เด่นทางด้านโชคลาภมากที่สุดนะฮะ เพราะว่ายุคนี้เนี่ยทำมาหากินยากทำมาหากินลำบากแถมโรคระบาดแถมยุคข้าวยากหมากแพงต้องการวัตถุมงคลที่มีพุทธคุณเลิศด้านลาภที่สุดให้ผลเร็วที่สุดนะฮะ พระเดชพระคุณหลวงพ่อก็ตอบว่าแหมก็ไม่น่าจะถาม ก็คงจะไม่มีพระเครื่องรุ่นไหนที่จะเกิน เหรียญพญาเต่ามังกรเงินล้านรุ่นเปิดโลกพลิกชีวิตอีกแล้ว เพราะว่ามีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาพุทธภิเษกให้เนี่ย ตั้ง28พระองค์ ใน28พระองค์นั้นมีองค์สมเด็จพระพุทธทีปังกรกับองค์สมเด็จพระพุทธกัสสปซึ่งเลิศในด้านมหาลาภเลิศในด้านทานบารมีมากกว่าพระพุทธเจ้าองค์ใดๆมาพุทธาภิเษกให้ด้วย ดังนั้นจึงกล่าวได้ว่าวัตถุมงคลรุ่นนี้ เลิศในเรื่องของลาภมากที่สุดแต่ไม่ใช่มีแค่ลาภครบเครื่องทั้งบูทั้งบุญนะฮะการป้องกันพยันตรายป้องกันภัย ก็ช่วยได้นะฮะ ป้องกันรังสีนิวเคลียร์นิวตรอนโรคระบาดก็ช่วยได้นะฮะ แล้วก็อีกอย่างอื่นเนี่ยไม่ต้องไปพูดถึงเพราะพระพุทธเจ้าท่านทำให้ครบนะฮะ นะครับผม เหรียญพญาเต่ามังกรเงินล้านรุ่นเปิดโลกพลิกชีวิตนะฮะถ้าเกิดเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสนใจ ก็ แอดไลน์สอบถามมา ได้เลยนะครับ ที่ตัวเขียนเล็กนะฮะ MEAD เมธ8847นะครับแอดไลน์มาสอบถามราคาได้มาขอดูภาพได้ เพราะพระไม่สามารถแกะให้ดูนะฮะจะแกะได้เฉพาะเจ้าของเท่านั้นนะครับเฉพาะเจ้าของผู้ครอบครองนะฮะเหลือไม่กี่องค์นะครับเหลือไม่เยอะนะครับเหลือไม่เยอะเหลือไม่กี่องค์นะฮะ อีกรุ่นหนึ่งนะฮะนี่ก็เป็นรุ่นที่ FC ท่านบูชามา <laughs> พอ FC ท่านบูชามาพ่อพราหมณ์ก็เลยต้องไปหาเช่าไปหาเช่ามาให้นะครับเนื่องจากว่าพ่อพราหมณ์ไม่ได้มีทุน หนาไม่ได้มีทุนเยอะขนาดนั้นนะครับก็เช่ามาได้ทีละนิดทีละหน่อยนะฮะ ตามออเดอร์มั่งตามอะไรมั่งอย่างครับอย่างนี้นะ แล้วพอบางทีรุ่นไหนที่ไม่มี ในออเดอร์แต่ว่า FC ท่านเช่าบูชามาพ่อพราหมณ์ก็ต้องไปบูชามาเพิ่มให้นะครับ <laughs> ให้ FC โอนเงินมาให้ก่อนนะฮะรุ่นนี้ครับนี่เห็นไหมฮะ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่สุดยอดของสุดยอดสุดยอดอีกรุ่นหนึ่งเหมือนกันนะฮะแต่รุ่นพญาเต่ามังกรเปิดโลกนี่เป็นรุ่นที่พระพุทธเจ้าทั้ง28พระองค์มาพุทธาภิเษกให้ โดยมีองค์สมเด็จพระพุทธทีปังกรกับองค์สมเด็จพระพุทธกัสสปถึงเลิศในด้านของทานบารมีเลิศในด้านมหาลาภมาพุทธาภิเษกให้ แต่เหรียญรุ่นนี้ ชื่อว่าสมเด็จพ่อองค์ปฐม รุ่นยิ้มรับทรัพย์ นะฮะพิเศษยังไงฮะเนื้อนี้เนี่ยเนื้อที่พระพรามเอาให้ดูนะฮะเป็นฝั่งตัวนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ ตัวนี้เป็นพิมพ์เล็กนะฮะ เป็น เนื้อสายฟ้านะฮะฉับพลันรังสีรัศมี6ประการหน้ากากเงินมหาสะท้อนนะฮะ ทางวัดท่านเรียกว่าเนื้อสายฟ้าหน้ากากเงินมหาสะท้อนแต่พ่อพราหมณ์เห็นว่า เป็นเหมือนคล้ายสีฉับพลันรังสีรัศมี6ประการเลยพ่อพราหมณ์ไปเติมให้นะฮะจะได้เป็นสิริมงคลนะฮะ <laughs> เป็นมหาสะท้อนนี่ฮะ คือเรื่องของมหาสะท้อนเนี่ยพระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กท่านได้เคยทำตะกรุดเกี่ยวกับเรื่องของมหาสะท้อนซึ่งเด่นระดับประเทศมาแล้วนะฮะ แต่ในยุคเวลาหนึ่งช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนื่องจากว่ามีลูกศิษย์ลูกหาที่ได้เช่าบูชาไปแล้วเนี่ย นำไปใช้แล้วมันเกิดพิษภัยกับคนอื่นนะฮะเช่น ใครที่มีมหาสะท้อนใครที่มีตะกรุดมหาสะท้อนห้ามไปแช่งชักหักกระดูกใคร สมมติว่าไปแช่งชักหักกระดูกว่าให้ใครอะไรยังไงมันจะเป็นไปตามนั้นนะฮะ ดังนั้น เพิ่งมีรุ่นนี้ฮะที่ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูดร.วิรการจนธรรมได้ขอพุทธานุญาตกับองค์สมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าจะขอนำวิชามหาสะท้อน ขอ มาประจุใส่ในวัตถุมงคลชุดนี้นะครับท่านก็เลยทำเป็น หน้ากากเงินมหาสะท้อนคือคำว่าหน้ากากเงินนี่แหละก็คือมหาสะท้อนนะฮะ <laughs> นะครับสวยนะฮะ พิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็กนะครับ รุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ปฐม เสด็จมาพุทธาภิเษกให้เพียงพระองค์เดียวตลอดทั้ง3วัน3คืนครับ นะฮะ เพราะเนื่องจากว่าองค์พระพุทธเจ้าองค์อื่นๆองค์พระปัจเจกพุทธเจ้าองค์พระอรหันต์ทุกๆพระองค์ไม่มีใครกล้ามาทำให้ เนื่องจากว่าพระนามของสมเด็จพระองค์ปฐม ดังนั้นพระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กท่านก็เลยไปอาราธนาสมเด็จพระองค์ปฐมที่พระวิมานของสมเด็จพ่อท่านสมเด็จพ่อท่านก็เลย ทำพระวรกายใหญ่ยิ่งกว่าจักรวาลแล้วก็ พุ่งลำแสงคือพุทธานุภาพมา ปกคลุมที่วัตถุมงคลให้ ตลอดทั้ง3วัน3คืนท่านเสด็จมาทำให้ตลอดทั้ง3วัน3คืนนะครับผม เป็นที่สุดยอดของที่สุดยอด หลังจากสมเด็จพระองค์ปฐมท่านได้ทำเสร็จแล้วท่านก็กล่าวกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กพระครูวิรการจนธรรมว่า วัตถุมงคลชุดนี้ ฉันได้ทำให้อย่างเต็มที่แล้วนะ ไม่มีใครที่ไหนในโลกกธาตุเนี้ยที่จะมาทำได้เหมือนฉันอีกแล้ว ดังนั้นฉันทำเพียงองค์เดียวในฉันก็เลยทำให้เต็มที่ เลิศในทุกๆด้าน สมกับบารมีสมเด็จพระองค์ปฐม อันเป็นพระพุทธบิดานะฮะอันนี้พ่อพราหมณ์เติมให้ <laughs> อันเป็นพระพุทธบิดาหมายถึงว่าสมเด็จพระองค์ปฐมท่านเปรียบเสมือนเป็นพระพุทธบิดา เป็นพระพุทธเจ้าองค์แรกของโลกเป็นพระพุทธเจ้าองค์แรกของหน่อพุทธวงศ์เปรียบเสมือนกับบิดาของหน่อพุทธวงศ์ไงฮะ ดังนั้นพลานุภาพอานุภาพจึงยิ่งใหญ่อย่างมากมายมหาศาล องค์สมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ต่างให้ความเคารพนะครับ ฮะเพราะว่าปกติเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านจะไม่ไหว้ใคร แต่ว่าพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ไหว้สมเด็จพระองค์ปฐมครับเพราะว่าถือว่าสมเด็จพระองค์ปฐมเป็น พ่อเป็นพระพุทธบิดาของหน่อพุทธวงศ์นั่นเองนะฮะดังนั้นวัตถุมงคลของสมเด็จพระองค์ปฐมยิ้มรับทรัพย์ก็ดีหรือเหรียญพญาเต่ามังกรเงินล้านรุ่นเปิดโลกพลิกชีวิตก็ดีโดยเฉพาะเหรียญพญาเต่ามังกรเงินล้านรุ่นเปิดโลกพลิกชีวิต เหลือไม่มากครับเหลือไม่มากจริงๆแล้วก็ราคาที่เขาเช่าหาบูชากันข้างนอกนะที่เขาบูชากัน ค่อนข้างสูงฮะ <laughs> ค่อนข้างสูง แล้วเหรียญพญาเต่ามังกรเงินล้านเปิดโลกพลิกชีวิตเนี่ย ภายในภายภาคหน้าคือไม่เกินอีก 3-4 เดือนตั้งแต่เดือนมีนาเมษาเป็นต้นไปนี้ราคาจะสูงมากฮะ ราคาจะพุ่งขึ้นจากเดิมนี่หลายเท่านะครับหลายเท่าแน่นอนเพราะว่า ตอนนี้ก็ราคาก็สูงแล้วครับไปเช่าบูชาหากันข้างนอกนี่ก็สูงฮะราคาสูงนะครับแต่ที่พ่อพราหมณ์นำมาให้บูชานี่ก็ถือว่า ไม่สูงครับ ถือว่าไม่สูงมากเพราะว่าพ่อพราหมณ์บวกไปไม่เยอะครับเพราะว่า วัตถุมงคลที่นำมาบูชาเนี่ยนำมาบางที จะบวกมากบวกน้อยอยู่ที่ราคาต้นทุน อยู่ที่ราคาต้นทุนนะครับผมถ้าราคาต้นทุนสูงก็ต้องบวกไปนิดนึงนะฮะ ไอ้บวกไปนิดนึงไม่ใช่ว่าบวกสูงลิ่วหมายถึงว่าสมมุติว่าราคาเนี่ยราคาต้นทุนเนี่ยเรามาพันกว่าแล้วเนี่ยเราก็บวกไปอีกนิดนึงประมาณนึงนะฮะพอได้บุญได้กุศลได้อะไรร่วมกันนะครับเพราะฉะนั้นใครที่บูชาวัตถุมงคลกับพ่อพราหมณ์นอกจากได้สุดยอดวัตถุมงคล แห่งยุคไปแล้วนะฮะ ยังได้ ร่วมบุญกับวัดนะฮะร่วมบุญกับวัดเช่นว่าวัดท่าขนุนหรือวัดท่าซุงอย่างเงี้ยนะครับไม่พอยังได้ร่วมบุญปิดทองพระอุโบสถด้วยแล้วก็ยังได้ร่วมบุญทุกๆกองบุญที่พ่อพราหมณ์ พร้อมกับครอบครัวช่อง YouTube ได้ทำร่วมกันอยู่ทุกๆวันนะฮะ ก็ถือว่าได้บุญได้กุศลในหลายๆมิตินะฮะวินวินทั้งคู่ดังนั้นเราใช้เงินใช้ทองมาอย่างเยอะแยะมากมายหมดไปตั้งแต่ไม่รู้ว่าคนละกี่ล้านต่อกี่สิบล้านแล้วตั้งแต่เกิดมาจนถึงบัดนี้ นะครับ วัตถุมงคลที่สุดยอดนะฮะเราควรจะมีไว้สักครั้งหนึ่งในชีวิต นะครับมีไว้ให้ลูกให้หลานคนละองค์คนละองค์ก็ดีนะฮะเพราะว่าเรื่องภัยพยันตรายมันมีเยอะจะได้ช่วยเรื่องป้องกันฉับพลันรังสีป้องกันรังสีนิวเคลียร์หรือป้องกันภัยอันตรายโรคระบาดต่างๆก็ แอดไลน์สอบถามมาได้ครับ ตัว ID Line นะครับตัวเขียนเล็กเมธ8847นะครับ MEAD 8847นะครับผม ขอบคุณมากครับ